คำถาม แล้วอะไรล่ะที่มันไปที่มันมา อะไรล่ะที่มันเกิดที่มันดับอะไร มันไม่มีอะไรไปมามันไม่มีอะไรเกิดดับ มันมีขึ้นมาก็ต่อเมื่อพวกเราเริ่มอาศัยเครื่องมือ เมื่อไรก็ตามที่เรายึดว่าตอนนี้เรากำลังพูดนั่นคือเรียบร้อยเลย นั่นคือจิตที่เข้าไปเกาะนามธาตุแล้วมันก็จะติดอยู่ในวัฏฏะแห่งนามธาตุ พวกเราถึงได้เวียนว่ายอยู่ในวัฏฏะเป็น infinity เลยจิตของพวกเราเกิดอยู่ทุกขณะ ทุกครั้งที่พวกเรา ยึดถือว่าตอนนี้เรากำลังพูด ยึดถือว่าตอนนี้เรากำลังนึก ยึดถือว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังมีอารมณ์พอใจไม่พอใจเฉยๆหรือสงบก็แล้วแต่ ถ้าเราโง่ยึดว่าสิ่งเหล่านี้มีตัวมีตนอยู่จริงๆนะ จิตจะเข้าไปเกาะ นามธาตุทันทีเกาะไอ้จิตตสังขารนี้ทันทีเลย พระพุทธเจ้าจึงบอกว่า พวกเราให้ตื่นรู้อยู่ภายใน เนี่ยธรรมะมันแสดง ธรรมในตอนนี้เดี๋ยวนี้วินาทีนี้อยู่ตลอดเห็นไหม นี่คือการชี้ให้เห็นธรรมในธรรม เห็นได้ไหมตอนนี้ เห็นอนัตตาในไอ้เสียงนี้ได้ไหม เห็นได้ไหมว่าไอ้เสียงนี้มันไม่ใช่เสียงหรอก มันเป็นเพียงสิ่งใดสิ่งหนึ่งปรากฏให้จิตได้รู้ ไอ้ที่รู้อยู่นี้ก็ไม่ใช่เรานะ ไอ้เสียงนี้ก็เป็นเพียงสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะ ทั้งไอ้สิ่งถูกรู้นี้และไอ้เสียงไอ้และก็ไอ้ที่รู้อยู่นี้ ทั้งไอ้ตัวรู้ทั้งไอ้ตัวปรุงนี้ มันเป็นอาการ ของจิตเฉยๆ
ธรรมะเพื่อการตื่นรู้ พ้นทุกข์ได้เพราะรู้ @Panya9